สัปดาห์ที่แล้วนะครับทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกันกับวารสารการเงินธนาคารนะครับประกาศรางวัลใหญ่ประจำปีก็คือ SET Award นะครับบรรยากาศนี่คึกคักมากทีเดียวนะครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของรางวัล Sustainability Awards นะครับแล้วก็รางวัล Business Excellence นะครับที่ให้กับทั้งบริษัทจดทะเบียนบริษัทหลักทรัพย์แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนยอดเยี่ยมประจำปีที่ผ่านมานะครับคุณแผนครับ
ค่ะนะคะคุณบอยก็ไปเป็นพิธีกรในการประกาศรางวัลด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็มีรายละเอียดนะคะมาฝากกันละค่ะสำหรับการประกาศรางวัล SET Award 2022 ในครั้งนี้นะคะ CEO ของ KCE ค่ะคว้ารางวัล Best CEO Award จากงานในครั้งนี้ค่ะธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ กล่าวว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้จัดพิธีมอบรางวัล SET Award 2022 ซึ่งทุกบริษัทได้แสดงให้เห็นศักยภาพคุณภาพที่โดดเด่นทั้งทางด้านของธุรกิจ และความยั่งยืนขององค์กร ถือเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาตลาดทุนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ตลาดหลักทรัพย์ ในการพัฒนาตลาดทุนไทยให้เป็นประโยชน์แก่ทุกภาคส่วน To make the capital market work for everyone โดยทางด้านของคุณสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคาร ผู้ร่วมก่อตั้งรางวัล SET Award และหนึ่งในคณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาตัดสินรางวัล SET Award 2022 กล่าวว่ารางวัล SET Award ถือเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่มอบให้แก่บริษัทที่มีความโดดเด่น และมีความเป็นเลิศในด้านต่างๆ โดยในปีนี้คณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มรางวัลที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน รวมไปถึงรางวัลสำหรับ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และรางวัลใหม่ๆ จึงถือเป็นก้าวสำคัญค่ะ ที่ทำให้บริษัทและ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หน้าใหม่ มีแรงผลักดันในการรักษาศักยภาพในการดำเนินธุรกิจ รวมถึงยกระดับการดำเนินงานอย่างยั่งยืน ส่งผลดีต่อตลาดทุนไทยในภาพรวม โดยการประกาศรางวัลในครั้งนี้นะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่ม Business Excellence และกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence ค่ะ มีผู้ใดได้รับรางวัลกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Best CEO Award 2022 สำหรับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้แก่
คุณพิธาน องโคสิทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท KCE Electronics จำกัดมหาชน
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะสำหรับคุณพิธันองค์โคสิทธิ์จาก KCE Electronics จำกัดมหาชนค่ะ
รางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยม Best CEO Award 2022 สำหรับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ได้แก่
คุณบุญศักดิ์ เกียรติจรุนเลิศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทคัมเวลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
รางวัลผู้บริหารสูงสุดรุ่นใหม่ หรือ Young Rising Star CEO Award 2022 ได้แก่
คุณไตรเตชะ ตั้งมติธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยมาก ๆ เลยนะคะ รางวัลเกียรติยศ Set Award of Honor และบริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่ บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนค่ะ
เรียนเชิญคุณนฤทธิ์โกสาลาทิพย์นะครับ กรรมการผู้จัดการขึ้นรับรางวัลครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการมอบรางวัลค่ะ องค์กรต้นแบบนะคะในกลุ่ม Sustainability Excellence กับอีก 47 บริษัทจดทะเบียนค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมถ้าสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูรายชื่อที่ได้รับรางวัลกันได้ Set Award 2022 ในปีนี้นะคะที่ www.set.or.th/setawards ค่ะ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีนี้นะครับ ใครที่สนใจว่าบริษัทไหนองค์กรไหนท่านไหนนะครับที่ได้รับรางวัลก็ย้อนกลับไปดูกันได้
ค่ะ